สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึ่มเซโนอีกแล้วมื้อนี้สาวกึ่มพามาเฮือนน้องอุทัยสาวกึ่มกับทีมสาวหลายสว่างเนาะกับบ่าวเวียง จะพากันมาสมมาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอ่าน้องอุทัยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะพามาแวะลิ้นน้ำเพิ่นอัปเดตเฮือนเพิ่นเป็นจั่งใดเพราะว่าก็บ่ได้มาสองสามมื้อแล้วก็พาพากันมาตั้งแต่มื้อก่อนมื้อที่สาวกึ่มเอาอ่ายามาฝากเพิ่นเนาะ แต่มื้อเช้ากึ่มกับพากันมาจะมาสมมาบาสีพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เพื่อให้อ่าอยู่ดีมีแฮงเนาะเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานเนาะทุกคนเนาะตามประเพณีปีใหม่ลาวเนาะเดี๋ยวสิพากันไปเลยเดี๋ยวสิให้เบาเวียงสาวหลายสว่างไปเฮ็ดน้ำสมปอยก่อนเนาะเฮ็ดน้ำน้ำโอ๊ตน้ำหอมหั้นนะพี่น้องอันเฮ้ยสิโตไปเอาดอกคูณกับดอกจำปาเด้อหมู่สาวกึ่มสิบ่ปิดกล้องพากันย่างไปเลยเด้อเอา มาสมมาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็เอาเงินมาอ่าให้เพิ่นเนาะแล้วก็เพิ่นอวยพรให้เราเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เพื่ออ่าอยู่ดีมีแฮงปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะป้าสองคนเพิ่นเนี่ยสบายดีแม่เฒ่า
สบายด
ป้าเพิ่นนั่งอยู่พี่น้องไปชาไปหาแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าเลย
ี ไปเที่ยวบ่มันเนาะ
มาสมมาพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าสบายด
เออ เออี ทำไม
สบาย
สบาย
นี่
ดีเบิดทุกคนสบายดีสบายดีพ่อเฒ่า
ดีลูก
อ่า
เป็นได้กินแล้วบ่ยาเอามาให้นะ
โอ้ยกินจะอยากเบิดจะพ่อจะให้กินอยู่
กินแล้ว เออ
อันข้าวกวางอ่อนหั่นได้
เออ
โอ้ย
ปลาโทกินแล้วมันมีแห้งบ่พ่อเฒ่า
มีแห้ง
มันแห้งเลยลูก
เออ
อ๋อกินข้าวแซ่บ
กินให้ยักเก้าไว้วัน
นอนหลับ
โดยกินข้าวแซ่บนอนหลับบ่
นี่ เออ
อืมน้องอุทัยไปไสเลย
มา
เพิ่นไปซื้อเสื้อเพิ่นสิไปของพระ
ไปชื่อ
อ๋อไปซื้อเสื้อตอนไหนมาเนาะ
เออมา
โย ยังไงมา
อ๋อพอดีแหละตอนไหนสิสิพากันอ่าทรงพระสิพากันสสมมาเจ้าเนาะแล้วก็
เออ
ถาน้องอุทัยมาก่อนบ่หรือจังไดยันเถิงเพื่อเพิ่นสิมา
ถ้าไป
บ่หึงแล้วไปจะหึง
ไปก็บอกมี
บ่าวพามี
ไปกับบุญมีพามีเด้
สติ
อ๋อบ่าวพามีราตรีโดย
พามีละตี
เออ
โดยโดยเพิ่นเข้ามาหาแต่เช้าอีหลีเนาะ
อืม
โอเคป้าบ่ได้มาหลายมื้อพี่น้องเอ้ยเพื่อนเพิ่นก็ก่อเรียบร้อยแล้วพุ
นั่นน่ะ
แล้ว
เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่ง
กันห้องกันยังแล้วเบิดเลย
ซึม
ลองนะเรา
ซึมซาเขาสลายสว่างเพิ่นอัน
เออ
เฮ็ดน้ำสมปอยแล้วเฮ็ดอันเฮ็ดน้ำหอมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิไปเลาะเบิ่งเฮือนก่อนบ่ได้พากันไปเที่ยวไสบ่เจ้าน่ะ
อืม
โอ้ยไปใช้ยังไปเราแม่ลูกเรียไปใส่
ไม่ได้ไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
มันวิ่งรถไป
เนาะ บ่มีรถไป
นี่ลูกกูไว้ไป
บ่
<laughs> พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้เฮือนงามบัดนี้เฮามาหลายมื้อก่อนก็ยังบ่ได้ก่อส่ำนี้เนาะยังบ่ได้สูงเบิ่งเฮือนแล้วก็มีแบบมาอ่ายังแต่สาบเนาะพี่น้องก่อเรียบร้อยเทิงๆก็เบิ่งแหน่พู้ป๊อโทษเด้อๆสะกึมสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนอีกเทื่อหนึ่งเนาะมาพบพ้อกับช่องสะกึมเซโนเนาะสะกึมเซโนสิพากันไปเก็บดอกไม้กับน้องอุทัยสิมาเฮ็ดน้ำหอมสมบัติสมมาพ่อเฒ่าเนาะให้เป็นสิริมงคลเพื่ออยู่ดีมีแฮงเนาะพาน้องอุทัยไปเก็บ มาเก็บซอยน้องอุทัยนี่ไหมสลายสว่างนี่นะเอาน้อยหนึ่งก็ได้เอาแบบ พอเดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดอ่า เป็นพิธีเนาะ เอาดอกคูณอยู่ไกลใครแต่เฮือนนอกคนมีดอกคูณนะพี่น้องเนาะ เดินไปเด้อเตรียมเงินนะพร้อมจะได้ลายให้น้องอุทัยไปดินปีใหม่ ได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวไปเอาไม้ก่อน
โดย
หาไม่แม่
มาเอานะฮะ เราจะเอามาเก็บดอกไม้เอาได้บ่ล่ะเดี๋ยวอันกับน้องหน่อย
นี่เหรอว่าได้บ่
อะไรบ่เวียงเจ้ามาเอาซอยดูเจ้าไทยสูงนะ
โอ้อยู่นอกกันเนาะ
อันเด้ อะไรยังวะ
ให้น้องเพิ่น
เบิ่งถ้าเอาไม้ก่อนล่ะ
ให้น้องเพิ่นขึ้นเอาก็ได้นะมีเบียดอยู่เบิ่งนะครับ
ระวังเด้อ
ขึ้นได้บ่ นี่นี่งาต่ำๆ
เขาสิเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมน้ำส้มป่อย
เอาไม่ก็เอาก็ได้น้องไทย
อู้เครือยานางหลายเลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้ เป็นดงเก่าเลยเครือยานาง แต่ปลูกเครือยานาง น้องอุทัยก็ได้แล้วโอเค
ได้ได้จำนั้น
ได้แล้วได้แล้วเพราะอะไรล่ะเขาสิเอาไปเฮ็ดน้ำ
เรื่องข้างน้องไทย
น้องอุทัยแล้วก็ไปค้นหน้าหักไปพี่น้องเพิ่นสิไปส่งผ้าเก้าวัดพุ่นน่ะมื้อนี้โอ้ยอยากไปนำเด้ว่ะ
ไปส่งป่าฮอดเก้าวัดพี่น้อง
แม่นไปอยู่บ่เหรอไปกับน้องอุทัยบ่เฮา เอารถเฮานี่ไปพาน้องอุทัยไปจะบ่ได้ตากแดด เนาะ
ได้ดอกปลาไหนเนาะ
ดอกจำปาน้ำเดี๋ยวเอาคุเอาคุใส่ก่อนก็ได้ล่ะ เอาคุเด้ๆๆบ่ได้เลยนี่เด้นี่คุตัวนี้ก็ได้นี่เอาไปใส่ดอกจำปาก่อน
ถึงผู้ได้จะไปเอาไป เทิงหา
ไปไปเอาอีก
จอกหา
ไปอยู่บ่สิพาไปนี่ สงพาเก้าวัดนะ
เอาว่ะสิชวนเอาพามีมา
กลับไปนะพาไม่เหี้ยแล้วก็เอารถเอื้อยแล้วไปมันจะบ่แดด ไม่เท่าอยากไปก็ไปยากเพียง พอเท่าก็ได้ยากอีสังกะบะรถบ่ได้มีคนนั่งไปเลยเฮาบ้าน
ไปแล้วก็เขาไปบ้านใจบุญ
บ่เวียงมาเอาให้นี่เจ้าให้สูงนะแม่น
เราก็เอา
พาน้องเพิ่นเอาดอกจำปาเนาะพี่น้องสิพากันชมมาไม่เท่าพอเท่า ให้เสาหลายเสาวางเป็นคนเฮ็ด
มามามาละ
บ่เวียงซอยเพิ่นแน่ เฮากับเป็นประเพณีลาวเนาะพี่น้องเนาะ คำคูณแบบสมบัติสมมาก็ต้องมีดอกไม้ดอกจำปาดอกคูณเฮามาเด็ด
พอแล้วละพอแล้ว
ให้มันเป็นแบบ ฝอยๆแล้วเฮาก็สิเอาไปสมมาพอเฒ่าไม่เฒ่า ล่างก่อน น้องอุทัยล่างก่อน ไปได้เพลงเขาน่ะบ่ได้บ่ ร้องได้อยู่บ่เพลงน่ะ
ยังประมาณขึ้นเรือนใหม่จั่งฮ้อ
ร้อง ฝึกไปเด้อฝึกไปเด้อ ฝึกเด้อ เอฟ ซี รอรอฟังอยู่เด้น่ะ
น้ำใส่แบบนี้เนาะ
แม่น
คุณป้าได้ไหมนะ ใบอันนั้นสุดปล่อยในทง
เออ เอาทำนี่ก็ได้สิเป็นหยังเอามาเด็ดก่อนแม่นเด็ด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 
อันนี้นะอันนี้ขี้หมิ่นไปได้หาหอยอยู่ค่ะ
พอถามไหมค่ะอยากไปส่งพระบ่
บ่
บ่
แม่บ่ไปดอกลูกไอ้แม่เมื่อย
เมื่อยเนาะ
ไปเลยอย่างไปน้ำ
บ่
เพิ่นสิเด็ด
น้ำ
บ่เมื่อยก็บ่ไปเด้อนี่ลืมเด้อลูกนี่
ดอกไม้เนาะพี่น้องใส่ในคุ
จ้าสบายดีอีกรอบพ่อแม่น้องอุทัยสาวกึม
โดยโดย สบายดีเด้อสาวหลายสบายด
โดยป้ามาตอนนี้น้อง
ี
สบายดี
อุทัยกะ
อันนี้เอาขี้หมิ่นมานะ
แม่น เตรียมเตรียมสิเฮ็ดอันน้ำน้ำอันน้ำอบน้ำหอมนะสาวหลาย
โอ
อะไร
้น้ำอบน้ำหอม
เอาขี้หมิ่นมาซอย
แม่น
มาละมาไปละอันนั้นล่างนะ
เตรียมสิเฮ็ดอันให้แม่เฒ่า
ล้างแล้ว
หื
ล้าง
ล่างเลยได้ล่างแล้วขอทงมา ได้ละมีดนะ
สิเฮ็ด
จะใส่เป็นดอกหรือเป็นหยังเนาะ
บ่ได้มันต้องมันต้องอันเด็ดได้นางงามเอ้ยนางหลายเอ้ยเจ้าบ่เคยบ่
เห็นบ่ โอ้
ต้องเด็ดต้องเด็ดได้เขามันจะงามจึงเป็นระเบียบ
คือบ่เห็น
โอ้เพราะว่าสาวดายนี่ถิ่มใส่เป็นดอกเป็นดอกไว้ซะ
บ่แล้วมันต้องแบบ ต้องเฮ็ดเป็นแบบละเฮ็ดแบบว่างามๆเฮ็ดตามแบบ
เอาบ่เห็นมีดได้อ้าย
เราเคยเฮ็ดข้าวตะกี้เนาะแบบว่าเฮ็ดเป็น
เออ
บ่เห็นมีดเลย
ซอยออกได้จัง
มีดอยู่เทิงพอดีขึ้นไปเอาไหมลูก
อยู่เรื่อง
คือไปเอาไปอ้าย
เอาเอาหนึ่ง
เอามีดลงมาไหม
ไม่น้อย
กับสมปอยในถุงหอยอยู่นี่
ไม่น้อย
สมปอยแบบได้ค่ะบ่ฮู้
สมปล่อยก็จะมีความหมายปล่อยสิ่งที่บ่ดีออกไป
โอ้ยหอยอยู่นะหมากสมปอย
หมากสีดำๆมาเด้
เนาะสะล้างสิ่งที่บ่ดี
หมากที่ดำๆหอย
แม่นบ่สลาย
คาวเนาะ
ในถุง
ดำๆแปรๆค่ะ
แม่น
มาสมปล่อยแปลว่าสะล้างสิ่งที่บ่ดีออกไป
มันเป็นขอค่ะ
แม่นเพราะวันปล่อยไปสิ่งที่บ่ดีปล่อย
อ๋อมีความหมาย
เออ
ไปใน
ไปขึ้น
ว่าง
ปีเก่าต้อนรับปี
ไปเอาลูก
เออ
ใหม่เด้
ในถุงแม่บนหอยนะ
มีความหมายซะเนาะหมักสมปล่อย
ท่านเพิ่นจะเอิ้นว่าสมปล่อยบ่
งูขึ้นไปเบิ่งก่อน
อืมบ่บ่เคย
เฮาบ่ฮู้สมปู
เอาขึ้นไปเอา
บ่ได้มาขึ้นไปเอาค่ะ
หมดแล้วไปเอาต่อเดี๋ยวเดียวกัน
ว้าบ่ฮู้มักสมปอย ไปซื้ออยู่ บ่เคยเห็น
บ่อยากได้เงินบ่นี่สิเอาเงินให้
เอามีดลงมาเลยเด้อ
บ่เคยเห็น
ภายในเขามาส่งมามื้อนี้นะ มีคนเขามาส่งมาอยู่บ่
ยัง นั่ง
แต่ว่านี่เด้
นั่งหนุกก็ว่ามืออื่นนั่งหนุกก็ว่า
อ๋อส่วนแล้วมันแบบว่ามื้ออื่นไผก็สุดท้ายเนาะ
อืม
เฮาก็มาก่อนซะยันว่ามันหลายคนมื้อนี้ก็เลยแวะมาก่อน
บ่มีบ้านนี่บ่มีคน
ยังบ่มี
บ้านนี้บ่มี
อ๋อ
บ่
คนมาบ่เพิ่นไปดิน
บ่
ไม่ได้บ่เที่ยงมาจ่ายเงินนะค่ะ
สงกรานต์
อ๋อ
ค่า ค่าค่ายังง
ค่าสร้างบ่
ถ้าสร้างสร้างอยากได้เงินก่อน
ค่าทาง
โดย
อัน
เป็นแน่เงินเป็นบุญว่ะ
เอาหาล้านบ่เท่าไรบ่จักมันเพิ่นนักอุทัย
อ๋อแม่น อืม อืม
อืมซอยนะมั้ย
ให้น้องอุทัยเราเตรียมหมักส้มป่อยให้
หวานเบื่อ
เขามาส่งดินบ่
เบื่อ บ่
กับน้ำ
น้ำ
หมิ่นกับสูงกับปลา
เห็นน้ำ
ปล่อยใส่ ปล่อยใส่เพื่อว่า ปล่อยสิ่งที่บ่ดีออกเนาะ สิ่งบ่ดีที่
ลาตรีเขามาหาอยู่บ่
ปล่อย
มา
เขามาเมื่อเช้า
ไปนำ
เดียว
นี้ว่านี่ก็มา
ปีใหม่พี่น้อง
สองคน
เพิ่นชวนไปนั่นไป มันบ่นั่นก็ได้
พอดีแหละเจ้ากะเรือจะเอาไปส่งผักก็ได้เฮ็ดเฮ็ดไปส่งผักเลยเนาะ
เออ
ก็ถือเอาสมปอยกับอันที่มินนี่ใส่ถุงไปยังจะไปของเก่าวัดก็
ใช้เบิ่งลูกเขา
เอาไป
ขอยจำนำยุคซุมน่ะว่าไก่ตีบ่เฒ่าแล้วถ่าอยู่เด้อเออเออเพิ่นว่า
มันก็ที่มันใช้อะไรอยู่
ยาเขา
เขาลิ้นบุญซุมนี่กะ
ไม่ความ
น่าสมปอง
แล้วบุญมันแล้ว
แม่น อากาศบรรยากาศก็เงียบเหงาพี่น้องเอ้ยไผก็ไปกินไปลิ้นไผก็เมา
เนาะ
ไปเบิด
ว่าซั่น
อยู่ที่โน่นม่วนเนาะ
เมื่อคืนนี่เขาเมาจะเงียบมันนี่นะ
แม่น
ที่ตรง
บ่เว้าเลย
ม่วน ไว้เนี่ยเด็กนี่
แม่น
คืนนี้เขาเมาเมาเมาจะตกตัก
ไผแม่เฒ่า
เด้
หายใจบ่ได้ตาย
เพิ่นเอิ้นแม่ไปนั่นนั่งนำกับไปน้ำเขา
เออ ไผ
ไปนั่งน้ำเขาแล้วก็หัวเขาเลยคืนนี้
นี่คือไก่
อ๋อ
น้ำหอมดิ
แต่บ่ใส่ก็ได้เดิเมื่อกี้หอมนะขี้หมิ่น
นะ
หอมเลยนั่นดิ
อ้าวดมเลย
ซ้ำนั่นก็หอม
จอกเวนเอาลงมาเลย
เอาหอมมาดมเลยสิ
เออ
คะแนนดมเลย
แล้วเราเจาะอีกครั้งวะ
บ่ได้พิษติแม่เฒ่า
จอกในโตกค่ะ
บอ
บ่บ่เป็นดอก
จอกมีหก
บ่ได้คาร่ำติ
ต่างหากเป็น
บ่บ่
เนาะ
จอกนะ
ยันว่าคาลงคาร่ำ
บ่เอาน้ำในนี่เลยไปเอาน้ำผู้
แม่น
โอ้ ใครอะโลดนานนะ
ข่อยยังสิเอาหดนี่
โตใหญ่เนาะสิบหกปีก็โตใหญ่เด้แม่เฒ่าเอ้ยโตใหญ่เด้เฮา
ว้าสัตว์เล็กของ
สัตว์ปีนี้
คุณผู้เดียว
อืม
เจ้าก็
ฮะ
ฮักกันแต่ปีนี้
ฮะ
เนาะ
เออ
ในกระโตกกัน
ปีกายยังบ่ได้
นั่นเด้ตกน้ำหอมนะบ่เห็นหน้าจอกเขา
ปีนี้แหละ
อืม
หน่อยๆนะ
อืม
เอามาโลดเห็นจอกหน่อยนะหันแหละเอามา
ปีนี้
หากษัตริย์ไม่ได้ตะกี้ก็น้อย
นะ
เขาสิ
ๆเขาว่าว่าใหญ่ย้อนไปหาอยู่หากินย้อนอัน ไปดูเขาว่า
แม่นเด้อ เดี๋ยวพี่น้องมาเลย น้ำสมปล่อยป้าสาวหลายงามๆผู้น้องอุทัยเป็นคนเฮ็ด
โอ้ น้ำหอมเนาะ
หอมๆเพิ่นเอามาเรียบร้อยแล้วคักๆๆ
หอมหอมดอกจำปาหอมขี้หมิ่นเนาะฮะ
อืม
ไผสิไผสิไผสิฮดก่อนฮดแล้วบ่เจ้า
เจ้าเลย
อุทัยหรือฮดแล้ว
หมดแล้ว
ฮดประทานไม่เฒ่าเลยเนาะ
คนมาแล้วกับ
เลย
โอเคเดี๋ยวเฮาสิฮดเป็นการฮดผู้ละคนเนาะ
ระบาดคนนี้
โอ้ย
สลายสว่างแล้วก็เซา อัน
เอาแบบนำกัน
อันนั้นนี่ ให้น้องอุทัยไปอาบน้ำเนาะอื้อโอเคอันนะซอกึมสิฮดพระถามไม่เฒ่าเนาะให้น้อง
ทำหนักไป
มีตั้งแต่นั่นแหละลูกคน
อุทัยไปไปอาบน้ำเนาะน้องอุทัยไปกระแต่งน้ำสมปอยให้เฮาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นให้เห็ดตั้งแต่มือยังบ่ได้เอาผักลูกเพิ่นข้าวจะไปพุ่น
อ๋อ
หนัก
น่ะกาย
ตาย
อ่ะไผสิจับกล้องให้เขาเอามาจับให้หน่อยไผสิเข้าก่อน
มาสิจับให้
ลาไปจับกล้องให้แม่แน่
ให้บ่เวียงก็ได้ บ่อย่าเพิ่นบ่ได้อ่ะอ่ะเป็นอยู่บ่จับอ่ะโอเค เด้อ
จับสองลูกบ่
โอ้ยหาเงินก่อนเด้อบัด
โอ้ยงานเนี่ย
น้องน้องอุทัยเนาะพี่น้องเนาะน้องอุทัยไปเกน้ำสมปอยสกึ่มมากินเพิ่นไปเลยถอดหมวกกันเอฟซีเพิ่นน่ะ น้ำสมปอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องมันสิมีดอกไม้เนาะ
อันนี้คือน้ำที่เตรียมแล้วแล้วเนาะป๊าดหอมเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น สไลด์แม่น หอมได้สไลด์หอมขี้หมิ่นหอมธรรมชาตินะพี่น้อง
เออ
หอมสมปอยแม่นบ่
แม่นหอมหอม
หอมน้ำสมปอยเนาะ
ใส่สปอยนะฮะ
ยกเงินให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าก่อน
อืม
โอ้เขาต้องให้ผู้ละใบเด้พี่น้องไปเด้อคะแนนมันสิให้ใบเดียวเจ้าไหนสิยากกันเจ้าไหน <laughs> แม่เฒ่าเราสิบ่อยพ่อเฒ่านะก็เลยสิเอาสองใบซะผู้ละใบ ก็มีเงินบาทเนาะพี่น้องเนาะสกึมก็เตรียมมาอ้าวบ่ได้เด้สไลด์ บ่ได้บ่ได้ <laughs> ไปไปมีเงินสิแตกกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่
เงินอยู่
เอาใบนี่ก็ได้อะมันมันขาดบ่เอาให้พระเฒ่า
เดี๋ยวจะว่า
โอ้ยแบ่งกันมันเป็นหยังดอก
จะว่าเงินบาทเนาะมันก็บาทได้บ่
แม่มันก็เงินบาทเงินบาทเงินขาดเนาะ
แม่สี่ สี่สิบปันเนี่ยตอนแรกก็ไม่เท่านี่อัพมานอกพี่ก็ได้มึงมาเถอะ
มันสิบาทวะ
อืม
โคตรตีนเอาเนาะ ว่าบ่สุภาพเลยพี่น้องภาษาบ้านเฮากับแบบว่าบ่ภาษาบ้านๆเนาะขออภัยที่ว่าบ่ม่วน
ก็แม่นแหละ
ให้เราเชื่อว่าโอ้หัวเท้ามันก็บ่เคยเอาคนลาว
อืมอืม
เอาแต่หัวตีนเนาะ
ตอนนี้ทางสกึมกำลังสิรดน้ำให้แม่เฒ่า
หัวตีนภาษาไม่เฒ่า โดย
สาธุ
อุทัยเนาะ
โดยอ่ะให้พ่อเฒ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
อยู่ไม่ได้ไปไม่ถูกเนอะเจ้า
โด ย ให้ให้อ่ะอยู่เป็นโฮมโฮมใจให้สุขภาพแข็งแรงอ่ะเอากะขอให้แม่เฒ่าอยู่ดี
มันมันยังมัน
เป็นโพมใส่แม่เด้อลูกเด้
มีแห้งกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า โดยอ่ะ
อแม่ อ่านสุขภาพสุขภาพเจ้าหังเจ้ามีเด้อลูกเอ้ยสุขภาพเจ้าแข็งอยู่ดีมีแฮงเจ้าเจ้ายืนเด้อ
โดยโดยโดย สาธุแม่เฒ่าเอ้ยอ่ะ โอเคเดี๋ยวโหดไปเฒ่าก่อนพี่น้อง พ่อเฒ่ากับสัมพ่อเฒ่าเฮาเลยนี่ค่ะ
เจ้าบ่รู้แล้ว
ฮะ
คนมน
โอ้โหเดี๋ยวมันจะเอาน้ำหอมจะหัวเพิ่นแล้วอ่ะโอ้ย
แม่นอ่ะ
เออ
อ่ะ
ปานบ่บ่
พ่อเฒ่าอยู่ดี
เออ
เคย
มีแห้งเด้อพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเด้อ
เออจ้าถูกจ้า
โคตรโตน้ำบ่จังเย็นน้ำ
เป็นโฮมโฮมใส่จูเฮา
โอ้เย็นเนาะ
โดยเที่ยวมาหลินเที่ยวมาหาเที่ยวมาเบิ่งมาแย่งกันนี่แหละ
เออเออนะ
โดย อ่ะเขาก็ว่าบ่เป็น
เอาน้องมาคนแล้ว
เออเป็นนะ
น้องมันเสียแล้วนะ
อ๋อเอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้เจ้าฮดนี่ก็ได้
โอ้โหคุณจะ
โอ้ยก็เฮ็ดให้ก็ได้ดอกเจ้าน่ะบ่เป็นที่
หยุดก่อนนะมันปั๊บ
บ่บ่เป็นหยัง
ฉันเราเฒ่าซื่อๆบ่ได้ไปเข้าวัดจักเทื่อใด
เอาหน้ามันนี่ก็ได้เอาเอาหน้ามันก็ได้ เอาอันแบบน้อยหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวฮดเบิด
บ่
เฮ็ดได้ได้เป็นอยู่บ่เลย
บ่แบบจุ๊บซื้อก็ได้เออแบบให้มันอันให้มันแบบแม่น
เอาใส่ดู
ไปไม่ได้
ใส่ดู
โดยอ่ะ
อยู่ไม่ได้ไปไม่อยู่เด้อ
เป็นไง
โดยโดยโดย
ลงมือ
โดย
เจ้ามันยืนอยู่นี่แม่เรื่องพเราเนี่ย
โดยโดย
ใส่น้ำนั่น
เนาะ
เออ
มันยืนอยู่นี่
โอเคขอบใจพี่น้อง
ตาตัว
สาธุ
เออ มันยืนอยู่นี่เนี่ย โอ้ยเนาะ เจ้ามา คนหัวเรา
เด้อเจ้าอยู่ดีมีแฮงให้ลูก
โดย
ค่ะ
ประมาณเด้อลูกเด้อ
อืม
มาผ่านมานให้มา
เออ
เด้อขอให้ลูกมีใจเด้อลูกเด้
ก็พอได้คลิป
แม่น
อให้เจ้าหมายเจ้าเงินเป็นโพมใส่ให้แม่นี่แหละ
ให้พอได้คลิป
ให้ลูกให้เต้าเจ้าหันแหละอยู่ว่างเขาฟางเด้อลูกเด้
มากัน
สา
อสุขภาพแข็งแรง
มีกว่าเก่าอีก
มีกว่าเก่าก็สิได้มามาเบิ่งมาแย่งพ่อเฒ่าแม่
ร่ำรวยกว่าเก่า
เออ
เฒ่า
สาธุ
มึง มัน
สาธุ
รูปมันตายเนี่ยบ่มึงก่อนเนอะ
โดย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 
ตายหมดเลย
โดยพี่น้องขอบใจเนาะ
มาถ่ายถ่ายนะ
เบิดเรื่องนี่
เดี๋ยวอันเดี๋ยวสิจับสกล้องให้สลายอ่ะโอเค
เรา
เดี๋ยวเยี่ยงเขาก่อน
ไปแม่ตะเวียง ตะเวียงเราสิสมมะ
สต็อปสต็อปข่อยสต็อปแลน
มันก็ได้มาวะ
ของข่อยบ่
ของข่อยนะ
อ่ะให้สลายจับให้ก็ได้ พากันสมมาพ่อเฒ่าเนาะพี่น้อง เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
มาเวียง
กดกดตัวแดงว่าจะโพกดตัวไหน
เป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานเนาะพี่น้อง
ก็ตัวแดงนะ
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องบ่มีหยังหลาย <laughs> สกึมออกมาก่อนให้
อะไรเนาะ
น้องๆเพิ่นสมมาเต่าเนาะ ก็บ่มีหยังหลายก็ขอบใจทางพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่องซอกึมเซโนมื้อนี้เนาะแต่ต้นจนจบคลิปแล้วก็ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องซอกึมเซโนนี่เด้อเจ้าทุกคนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ซอกึมแน่แล้วก็ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อ่าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น อ่าค้าขายร่ำรวยเนาะพี่น้องปีใหม่ที่มาฮอดนี้เนาะ ปีใหม่อ่าปีใหม่ลาวแต่ว่าบ่ฮู้ว่าต่างประเทศอ่าอยู่ไทยกับประเพณีคือกันบ่สาวกึมก็บ่ฮู้ แต่ว่าสาวกึมก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงมีความสุขกับการไปเที่ยวเนาะเดินทางปลอดภัยกินเมาก็อย่าพากันขับเด้อพี่น้องเด้อให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น แล้วก็เซากึมเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเซากึมเซโนแน่ เพื่อเซากึมจะมีกำลังใจกับทีมงานทุกคนเด้อทุกคน กะฝากไว้สำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเซากึมก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีจ้า